สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะนี่จะมาลองแหนบที่เอาไว้กดสิวอันนี้นะคะ ซึ่งมันถูกมากๆเลยอะไร 25 บาทเท่านั้นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะหัวงอแบบนี้นะมา test กับจมูกพี่ต่อยดู เพราะว่าพี่ต่อยเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างแล้วก็สิวเซียนเยอะนะคะเลยอยากจะมาลอง test ดูว่าจะสามารถกดออกได้หรือเปล่านะ มันจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงว่าตอนนี้สิวเซียนพี่ต่อยก็เยอะได้ที่เลยนะ
ก็
<laughs> นั่นแหละใกล้ๆ
แล้วจะซูมอะไรไกลขนาดนั้น
ใกล้ มันต้องใกล้ๆไม่งั้นเขาจะไม่เห็น
คุณก็ซูมจมูกพี่สิ
นี่ไง
อืม
มันพี่ต่อยจะเขินออกมา
เห็นรอยตีนกาแล้ว
อย่าเขินดิ อ่ะโอเค
งั้นแล้วคุณไม่เขินโดนซูมขนาดนี้
อ่ะพี่ต่อยอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบอ่ะให้เพื่อนๆได้เห็นจมูกหน่อยเนี่ย พี่ต่อยเป็นคนที่แบบว่ารูขุมขนกว้างนะคะ นี่ มีสิวอยู่พอดีเลยหันทางนี้หน่อยพี่ต่อย
อืม
นี่เห็นไหมนี่นะคะ หัวแหนบคำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะงอๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสามารถ กดสิวเซียนออกไหม
คุณ คุณอย่าทำให้เจ็บนะ
ไม่เจ็บหรอก บอกให้กดลงไปก่อนปึ๊บ อุ้ย เอ้ย สิวแตกอะพี่ต่อย เฮ้ยมันติดออกมาด้วยอะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า อุ้ยกดมันเลยอะหนุกอะ นี่มันต้องกดลงไป เจ็บแล้วบอก เจ็บยัง
อืม
นี่นะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าแหนบอันนี้สามารถกดสิวเซียนได้จริงนะคะแต่ว่าจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่ามันต้องเล็งก่อนแล้วก็กดลงไปแล้วก็ดึงออกมานะแต่ลิถือว่ามันก็โอเคเลยอะใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เร่งรีบแนะนำแบบว่าเป็นแบบแผ่นดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ต่อยดูสิ
อืม
แล้วเขาลองดิอยากลองแต่เขา ไม่ค่อยมีอ่ะ
ได้ ก็เนี่ยพี่ลอง
โอ้โห เนี่ย เขารู้สึกว่ามันลำบากสำหรับเขาอะ
อืม
คุณลองทำดิหันให้เพื่อนๆดูได้
อืม
ไหมกดแต่เขาว่าข้อดีของการที่เราทำเองอะเราจะรู้น้ำหนักมือของเราอะเพราะว่าเขาทำให้คุณเขากลัวคุณเจ็บด้วยอะ กดได้ไหมคุณต้องกดลงไปก่อนเล็งก่อนแล้วก็กดลงไปแล้วก็ค่อยหนีบขึ้นมา เขาว่า
มันหมดมันออกไปแล้ว
เขาทำให้ง่ายกว่าเยอะเลยเนี่ย ก็บอกแล้วมันหายไปเยอะเลย
จริงๆอย่าเอาไอ้ดำๆเนี่ยมัน
ดำๆมาออกยากมันต้องไปหาวิธีก่อนอะมันออกแต่พวกขาวๆอะดำๆออกมาบ้างนิดนึงแต่ว่าขาวๆออกง่ายกว่า
อืม
ก็นั่นแหละนะคะลองหาใช้ดูแล้วกันนะคะอันนี้คือหาซื้อง่ายมากนะซื้อได้แบบว่าตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปเลยหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้ซื้อมาอันละ25 บาทไม่รู้ว่าที่อื่นขายเท่าไหร่แต่ว่าเรียกว่า25 บาทก็ถือว่าถูกมากแล้วอะ
มีเหรอ ร้านอื่นจะมีใช่ไหม
เขาว่ามีเขาว่ามันน่าจะเป็น item ที่แบบมันต้องมีอะในร้านเครื่องสำอางอะร้านแบบใหญ่ๆหน่อยอะ
จริงๆมันไม่ได้เป็นแหนบนะมันเป็น ที่คีบ
มันเป็นที่คีบครีมอุปกรณ์เนาะ
อุปกรณ์ คีบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
แต่ว่าเห็นหลายๆคนเขาเอามา adapt มาเอาไว้แบบ
มันก็ใช้ได้
หนีบกดสิวเซียนอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้วิธีนี้ก็มาแชร์บอกกันได้นะคะที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะก็ลิกหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์ถามกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือว่าไปคุยกับลิกที่ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะชื่อเดียวกันเลยชื่อว่า Licktga นะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ